สวัสดีครับวันนี้จะพามาดูรถคันหนึ่งพอดีรถคันนี้เนี่ยเป็นเวฟร้อยสิบไอสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะตามมาดูกันนะว่ารถมันเป็นยังไงอ่ะมาดูครับตอนนี้นี่มาดูเนี่ยของเดิมมาเนี่ยตอนแรกตอนนี้คือยังไม่เราไม่ได้ใส่กองเลสนะนี่มาที่เราอย่างแรกอัพกองเลสเลยแต่รถคันนี้ลูกค้าได้ไปทำเครื่องมาเองแต่ก็อาจจะแบบไม่ลงตัวนิดหน่อยนะเราก็ไม่อยากจะไปแตะต้องแล้วกันแต่อย่างแรกที่เห็นเนี่ยคอท่อฮะนี่ท่อนะมาดูฮะท่อตัวเนี้ยสำหรับผมผมว่าใหญ่ไปนะผมว่าสเต็ปนี้พอท่อตัวนี้ยิ่งใหญ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะรถจะวิ่งไม่ออกนะแต่ตอนนี้ลูกค้าแจ้งว่ารถวิ่งแค่ร้อยกว่าๆเองตอนนี้เนี่ยผมฟังจากเสียงแล้วเนี่ยผมน่าจะเปิดรอบให้เปิดรอบแล้วก็เดี๋ยวจะจูนหอบจูนกระแทกให้เลยนะแล้วก็จะจูนน้ำมันให้นิดหน่อยเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงก่อนที่จะจูนก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงมามาฟังมาฟังกันครับอันนี้เดิมๆเลยนะยังไม่ได้จูนอะไรนะครับอ่าเดี๋ยวไปฟังรอบเครื่องนะเดี๋ยวผมจะเร่งให้ฟังเสียงคล้ายๆท่อเหวี่ยงมันเบรกนะฮะประมาณนี้นะไอ้นี่รอบยังไม่ได้จูนนะแล้วก็มาดูไฟนะเดี๋ยวผมจะเริ่มจูนแล้วเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเปรียบเทียบกันระหว่างระหว่างจูนกับไม่จูนเป็นยังไงนะเดี๋ยวตามมาดูครับมามาดูกันครับนี่มาดูไฟ remap ก่อนเลยนี่ประมาณนี้อันนี้ผม remap ไปแล้วนะหลังจาก remap ไปแล้วเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงแล้วกันว่าก่อนหลังจากจูนเป็นยังไงว่าเสียงมันต่างจากเดิมไหมมาฟังเสียงรอบเดินเบาก่อนเลยอันนี้ผมตั้งเป็นหอบกระแทกนะแต่ว่ารอบเครื่องยังไม่ได้ตัวแรงอัดไม่ได้ผมเล่นให้ฟังเลยแล้วกันตามนี้เลยครับโอเคตามนี้นะผมช่างแฟลตยะลาสวัสดีครับ